สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิอานันทมหิดลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคณะกรรมการบริหารมูลนิธิอนันทมหิดลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์โดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิรายงานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสนอแต่งตั้งผู้สอบบัญชีของมูลนิธิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สรุปงบการเงินและประมาณการผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิที่จะพระราชทานได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสรุปรายชื่อผู้ขอรับพระราชทานทุนมูลนิธิแผนกต่างๆประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อพิจารณา พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิอนันทมหิดลขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนผู้ที่สนใจใฝ่ในการศึกษาได้แสดงความสามารถมีโอกาสไปศึกษาวิชาการชั้นสูงบางวิชาณต่างประเทศโดยส่งมุ่งหวังให้ผู้ที่สำเร็จการศึกษานำความรู้ในวิชาการที่ตนได้ศึกษากลับมาใช้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเชี่ยวชาญปัจจุบันมีผู้ได้รับพระราชทานทุนของมูลนิธิที่สำเร็จการศึกษาเดินทางกลับประเทศไทยแล้ว สามร้อยเก้าสิบหก คนและกำลังศึกษาอยู่ในต่างประเทศ ห้าสิบเอ็ด คน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพวงมาลาวางหน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานเกียรติขจรนาคดีกำลังพลซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ ที่วัดบางนาราอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ในเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานเกียรติขจรนาคดีกำลังพลซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ฐานปฏิบัติการบริเวณสามแยกบ้านแคแบะหมู่ที่หนึ่งตำบลนานาคอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อเวลา สองนาฬิกาสิบเก้านาทีวันนี้ โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์และอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลบางมูลนากจังหวัดพิจิตร ที่ห้องประชุมโอคบุรีชั้นสี่อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลบางมูลนากอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆจำนวนสามเครื่องเพื่อนำไปใช้กับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่มีภาวะพร่องออกซิเจนและผู้ป่วยภาวะวิกฤตที่ไม่สามารถหายใจได้เพียงพอหรืออยู่ในภาวะหยุดการหายใจให้สามารถใช้ฝึกหัดการหายใจให้สามารถหายใจได้เองและกลับสู่สภาวะปกติได้อย่างรวดเร็วซึ่งจะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตในผู้ป่วย ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้โดยบริจาคผ่านกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆธนาคารไทยพาณิชย์สาขาศูนย์จิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สาม
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานวัตถุดิบสำหรับใช้ประกอบอาหารในโครงการอวพารอดเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและชุมชนจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รองศาสตราจารย์คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นผู้แทนมอบวัตถุดิบพระราชทานสำหรับประกอบอาหารในโครงการอวพารอดแก่ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อนำไปใช้ประกอบอาหารช่วยเหลือผู้ป่วยและชุมชนจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ประกอบด้วยไข่ไก่ สามพัน ฟอง เห็ดเข็มทอง สามร้อย กิโลกรัม เป็ดสด ห้าร้อย ตัว กระเทียม ยี่สิบ กิโลกรัม ผลิตภัณฑ์จากเนื้อปลา ข้าวสาร วุ้นเส้น น้ำดื่ม หน่อไม้สดนึ่ง กุ้งขาวแวนนาไม น้ำปลา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และเครื่องปรุงรสด้วยมีพระราชปณิธานในการช่วยเหลือประชาชนชาวไทยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี อันเป็นต้นแบบในการทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภัยยามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารปรุงสุกพร้อมทานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่อาคารศรีจุลทรัพย์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโปรดให้มูลนิธินำอาหารปรุงสุกพร้อมทานไปมอบแก่ประชาชนและแคมป์คนงานในเขตปทุมวันที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้แก่แขวงวังใหม่แขวงรองเมืองแขวงปทุมวันและแขวงลุมพินีรวม สี่พัน กล่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนซึ่งคัดสรรจากร้านอาหารขนาดเล็กเพื่อให้มีรายได้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยมีร้านอาหารขนาดเล็กได้รับการช่วยเหลือไปแล้วกว่า เจ็ดสิบ ร้าน ผู้มีจิตศรัทธาร่วมส่งต่อความช่วยเหลือในโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันด้วยการบริจาคสมทบทุนกับมูลนิธิโดยสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation ได้ทุกธนาคารหรือโอนเงินผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยาประเภทกระแสรายวันเลขที่บัญชี หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เจ็ด เจ็ด เก้า ชื่อบัญชีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย